Popsicle ที่หม่ามีกับน้องควีนจะทำวันนี้นะคะ ไม่มีใครเคยกินที่ไหนมาแน่นอน ใช่ไหมลูก
ใช่
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราควีน
ทู
ทู
บเย้คิดถึงจังเลย คิดถึงน้องควีนไหมคะ คิดถึงหมามีไหม
จังอยากกอดจังเลยอยากกอดจังเลย
<laughs> อยากกอดอยากกอด พวกเรามีเพจใน Facebook นะคะ
เฟส
ชื่อว่าอะไรลูก
ควีนทู
Queen Tube นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่ากำลังจะจัดกิจกรรมแจกของเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะพลาดนะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ที่เพจ Queen Tube นะคะ โอเค กลับมาเลยกลับมาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ใน Challenge ที่มีชื่อว่า Popsicle Challenge
Popsicle Challenge
ไอติมนั่นเองนะคะ Popsicle แปลว่าไอติม
ขอบ
วันนี้นะคะเราจะมีใช้ Shopkins 8 ตัวนะคะแล้วก็จะเป็น number 8 หมายเลขนะคะ ให้เรา จับเป็นฉลากขึ้นมานะคะ ว่าใครจะได้หมายเลขอะไร แล้วก็ได้เป็น ส่วนประกอบอะไรในการทำ Popsicle ของพวกเรานะคะ ซึ่งรับรองว่า Popsicle ที่หม่ามีกับน้องควีนจะทำวันนี้นะคะ ไม่มีใครเคยกินที่ไหนมาแน่นอน ใช่ไหมลูก
ใช่ นี่ไง
แล้วจะกินได้หรือไม่ได้นี่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
มา rock paper scissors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  ไปเลยมามีไฟก่อนเลย
เอาไปก่อนนะ
เฮ้ย เรามีตัวอันนี้ที่จะ ละของแข็งเราก็จะละลายกับน้ำ
จ้าโอเคหมามีไปก่อนตอนนี้หมามีเลือกเบอร์ 1 ค่ะ หมามีชอบเบอร์ 1
อะไร ละลายกับน้ำเลยของอย่างเงี้ย เฮ้ย อยากกินอะชอบ
มันเป็น
คอน
ใช่ อันนี้น้องควีนชอบ
มันแบบว่าจะกรอบกรอบหวานหวานนะ
ใช่ แต่
ต้องใส่ยังไงเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้เราต้องละลายน้ำนะคะ ลงไปในพิมพ์ไอติมของมามีเลยนะ
แต่ว่ากลิ่นหอมนะ แต่ว่าเราแบบไม่คุกมันดูไม่ค่อย
ใส่ลงไป <laughs> นี่
ตาน้องควีนเลยค่ะน้องควีนเอาตัวนี้ตัวโปรดน้องควีนเลย เบอร์6ค่ะ
เลอะ Snack Jack
สแน็คแจ็ค
แล้วก็ทำแบบนี้เลย
มามีแกะให้หน่อย
นี่นะคะของน้องควีนนะคะ เป็น Snack Jack ถั่วลันเตาอบกรอบนะคะ
ไม่อร่อยแน่เลยของน้องควีน
ร สเห็ดหอมชิทาเกะค่ะ
มาชิมให้ลูกดู
<laughs> หมอมียังไม่เคยกินเลยนะ ไอ้
มาชิมให้ลูกหน่อย
Snack Jack รสนี้หมอมีชอบรสธรรมดารส original ค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
โอเค ของน้องควีนได้แล้วนะคะ
ไปล้างให้น้องควีนเดี๋ยวยังไม่ล้างที
ทีนี้น้องควีนก็ใส่ลงไปเลยลูก ระวังนะ ใจเย็นๆลูก ดีมาก <laughs> Popsicles ของน้องควีนนะคะ ตามมามีบ้าง มามีหยิบตัวนี้ดีกว่า เบอร์3ค่ะ ของมามีเบอร์3นะคะ
น้องควีนว่าหมามีจะโชคดีนะ อะไรเหรอ มาม่า
มาม่า
มาม่าอีกแล้ว
มาม่ารสหมูสับ
มาทุกตอน
เดี๋ยวจะป่นใน อย่าเอาไปทำตามนะ มันไม่ดีกินมาม่าดิบ แต่มันอร่อยมากเลยค่ะ กินมาม่าดิบๆ โอเค นี่อย่างนี้นะ แล้วมัน
ปอกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ มันก็จะป่นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมามี่จะเท ใส่ลงไปเลยนะคะ ง่ายกว่าเทใส่ในถ้วยก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาม
น่ากินได้ มาเพื่อ
ทีนี้นะคะ เพื่อจะทำให้มันเป็น popsicle ใช่ไหมคะ ถ้าแบบนี้เดี๋ยวมันไม่แข็ง ติดกันอ่ะ เดี๋ยวมันมีขอเติมน้ำลงไปนิด
อุ้ย มันจากข้างล่างไปถึงข้างบนเลยอ่ะเมื่อกี้ลูกเห็นแล้วด้วย
ใช่ ต่อไปตาน้องควีนค่ะ
ได้เลยคุณยังได้แค่ถ้วยเดียวอยู่เลย
ใช่ใช่
Number 2 หมายเลขที่2ค่ะ
หมายเลข2นะคะ
เค้กกล้วยหอมอุ้ยหล่นเลยหล่นเลยหยิบแล้วหล่นทีเดียวเลยหยิบเมื่อกี้ลูกหยิบแล้วมันปุดหล่นเลย
ไอติมเค้กกล้วยหอมนะคะ โชว์ก่อนลูก
นี่
ใส่ไปสิ
ต้องฉีกใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่นิดเดียวนะ อู้
นี่นะคะเค้ก ไอติมเค้กกล้วยหอมของน้องควีน มีอะไรบ้าง มีสแน็คแจ็ครส เห็ด แล้วก็มีเค้กกล้วยหอม โอเค ต่อไปตามามี่บ้าง เอาอันนี้ เบอร์8ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ
มันชอบหลุดจากของน้องควีนเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แม็ก มามีจะมาทำ วันนี้นะคะมามีจะมาสอนน้องๆนะคะทำไอติมจากแม็กกี
เมกี้
เย
ขอทิช้ชู่หน่อยได้ไหมคะเพราะลูก
หยอกหยอกหยอก อิว
ไม่ต้องกิน กินมาก กินมาก
แค่เปิดฝาและเหยาะค่ะ
กินมาเลย
สักหน่อยไหมคะ จากนั้นนะคะ ปิดฝาค่ะ
กลิ่นมาก
เห็นไหมคะ ไอติมแม็กกี้ค่ะมามีง่ายนิดเดียว เย้ ตาน้องควีนค่ะ
อุ้ยไม่เอาไม่เกี่ยวเบอร์5ค่ะ
โอ้ย
ไข่ไข่ไข่ โอเค น้องควีนได้ไข่แล้วนะคะมาปอกกันเลย
ไข่ ไอติมไข่ เฮ้ย แต่ว่าไม่เคยได้ยินนะ ไอติมไข่ แต่ไม่เคยเห็นนะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไม่ช่วยจับ
โอ้ ว่ะ
มามีเลอะเลยอะ
อ้าว
สกรัช ของน้องควีนใบเดียวมันไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวต้องเอามาเพิ่มอีกใบ
เพื่อนๆดูดิมันบีบแบบนี้เลยอ่ะมันบีบแบบนี้เลยหมอลองดูดิ
ไหนอะ
ไข่แดงมันบีบอ่ะมันผอมๆตามจริงมันจะกลมมัน
น้องควีนก็เอ้ยเปลืองเปลือง
อย่าเอาเปลือกให้ค่ะ
เอาออกแล้ว
เพราะว่าขาลูกค่ะ
ไอติมไข่ของน้องควีนนะคะเฮ้ยดูน่ากินอ่ะ ไข่2ใบ เอามามีเลือก น้ำส้วมดีกว่า
น้ำเชื่อ
เบอร์4ค่ะ เบอร์4ทำไมมันหนักอ่ะ
หนักอะไรเหรอ
มันหนักอ่ะ โดนแล้วล่ะ ซอสพริก ศรีราชา
ลงไป
บีบลงไป น้องๆเคยกินไอติมรสชาติที่แปลกที่สุดในชีวิตกันหรือเปล่าคะ แชร์มาให้หม่ามีกับน้องควีนรู้ด้วยนะคะ ว่าเป็นรสชาติอะไรหม่ามีอยากรู้
แต่ก่อนนี้น้องควีนขอปิดจมูกก่อนนะคะกลิ่นมาแล้ว
ของหม่ามีเสร็จแล้วนะคะ ค่ะน้องควีน
เบอร์7ค่ะ
รู้ได้ไง
นู่นน่ะ
มันมีอยู่ถุงเดียวแล้วนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะน้องควีน
ตามเลย
ไอติมสาหร่ายค่ะ
กันไกลเลยค่ะ
กันไก่
ไม่ใช่
อีก2
No.
เติมน้ำแล้วนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เรามาดูไอติมกันนะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะพาไปเข้าช่องฟรีซนะคะ อีกประมาณ 4 ชั่วโมงเรากลับมาดูกันนะคะ ว่าไอติมของพวกเราจะออกมาหน้าตายังไง โอเค ไปเลยนะควีน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไอติมของเราแล้วค่ะ แล้วก็เรามาจุ่มน้ำกันเลย
ใช่ค่ะ
น้องควีนแกะอันทีละอันนะควีนไปก่อน หน่อยไปก่อนไม่เป็นไร
ของมาต้องยกไปทั้งอันอะ
อุ๊ยได้แล้ว อันนี้นะคะควีนเป็นคนแรกนะ
ของน้องควีนรสอะไรอ่ะ ไอ้นี่รู้สึกว่าจะเป็น สแน็คแจ็ครสถั่วลันเตา ถั่วลันเตาอบกรอบรสเห็ด เป็นไงบ้างลูก
แม่อร่อย
เป็นไงโอ้ เป็นไงบ้าง มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เป็นถั่วลันเตาเย็นๆอ่ะไม่ชอบ
ถั่วลันเตาเย็นๆเนาะ
อันนี้น้องควีนไม่เอายกเลิก
อิว อันนี้ของหมามีนะ แม็กกี้มันไม่แข็งเลยค่ะ นี่ ไม่แข็งเลย แล้วก็
มาม่า โอ้โห
แต่ว่ามีได้มาม่านะคะ มาม่าของมามี ไอติมมาม่า กินมาม่า
กลิ่นเป็นยังไงบ้างอะ ใช่ไหนขอลองชิมดูหน่อยไหนขอลองชิมดูหน่อย
หืม เฮ้ย ก็เหมือนแบบ
มาม่า
เส้นมาม่า อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูอีก ไอติมไข่
ไอติมไข่ Yuck.
ยังมีไข่แดงอยู่เลย
เอา ขอเมื่อกี้ได้ปะ
ไอติมมันไม่สุกลูกอย่ากินเข้าไป อี
เอาเก็บ
ไข่ดิบ
มันน่าไม่อร่อย
ของมามี่มาม่าแกะได้อันหนึ่ง
โอ้ย
ไหนไหน เอ้ย ไอติมสาหร่ายไหนมามี่ดูสิ
มีน้ำอยู่ในนี้แล้วก็หัว
ใช่ก็เราใส่น้ำลงไปไงลูก
โอเคมากินพร้อมกันเลย
อ่ะวันนี้ของลูกไม่ใช่ของมามี
อ่ะมากินพร้อมกัน
อ่ะเดี๋ยวมามีกิน
อ่ะเชียร์
นี่ เชียร์
Cheers มาหนึ่งสองสาม
อ่าฮะ มันเละๆอ่ะ ควีนกินได้เหรอ อืมอืม อ่ะพอพอน้องควีนกินได้ อ่ะเก็บไว้อันสุดท้าย แม็กกี้ของหมามีมันกินไม่ได้อ่ะมันไม่ละลายเอ้ยมันไม่แข็งอะค่ะ เดี๋ยวมาลองดู
อันสุดท้ายของควีนละ
ซอสพริกศรีราชาเดี๋ยวมามีจะตักขึ้นมาแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ
เดี๋ยวล้างไม่ให้มีรสชาติศรีราชาด้วยนะเดี๋ยวเราจะใช้ต่อ
อ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยจะจับตัวแข็งนะคะแต่ว่าก็เป็นน้ำแข็งนิดนึงเนี่ยค่ะ พอ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมามีจะลองชิมให้ดูนะคะ
โอ้ ย
อ่ะชิมพร้อมกันน้องควีนของน้องควีนอะไรอ่ะ
ไม่ เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม โอ้ยนี่ของมี ซอสพริกศรีราชานะคะเดี๋ยวมันไปก่อนละกัน
เผ็ดเหรอ
โอเคสำหรับ Challenge นี้นะคะของพวกเรานะคะ น้องควีนก็ชนะค่ะ เพราะว่า น้องควีนทำ ทุกอย่างนะคะ ออกมาเป็นไอติมได้หมดเลย ออกมาเป็น Popsicle ได้หมดเลย น้องควีนชนะ เย้ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็แชร์กันมาให้หมามีกับน้องควีนฟังด้วยดูด้วยนะคะว่าไอติมรสไหนที่น้องๆกินกันมาเคยกินกันมาแล้วรสชาติแย่ที่สุดเป็นรสอะไรนะคะหมามีอยากรู้ จะเป็น1ใน8ที่พวกเราทำกันบ้างหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมามีและก็น้องควีนทำไมลูก
ต้องขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ Stay cool and be a queen บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย